สวัสดีจ้า <coughs> วันนี้คุณยายมาเดินค่ะ มาเดิน อีกวันค่ะ ที่สวนหลวงค่ะ เห็นดอกไม้สวยๆก็เก็บภาพไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ไปค่ะ ดูภาพดอกไม้ก่อนค่ะ เก็บภาพสวยๆไว้ก่อน แล้วค่อยเดิน วันนี้เหมือนฝนจะตกนะคะ ฝนจะตก มาดูท้องฟ้านะ ท้องฟ้ามืด มืด เก็บภาพอะไรก็คงไม่เหมือนดอกไม้หรอกค่ะ สดชื่น สดชื่นค่ะ สดชื่น เดินก็มีกำลังใจเดินนะคะ เดินก็ไม่เหนื่อย <laughs> เดินก็ไม่เหนื่อย ถ้าเห็นดอกไม้สวยๆข้างทางค่ะ นี่ค่ะ ถนนที่คุณยายจะเดินไปก็ไปทางนี้ทางนี้ นี่ค่ะ ทางนี้ค่ะ ทางนี้ เนี่ย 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 ทางนี้ข้างหลังคุณยายนี่ก็จะเป็นดอกไม้อีกค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นดอกไม้อีก ตรงนี้จะสวย ดอกไม้สีม่วงค่ะ ค่ะ มีเสียงนกด้วย คุณยายก็จะเดินไปทางโน้น ทางโน้น ทางโน้น มีพนักงานกวาดอยู่ค่ะ ไม่มีแสงแดดนะคะ วันนี้ไม่มีแสงแดดค่ะ คุณยายเก็บภาพดอกไม้ก่อนค่ะ แล้วค่อยไปกัน เดี๋ยวก็เดินไปกับคุณยายค่ะ คุณยายจะพาเดินดูข้างๆนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนดอกไม้ ดอกกระเจียวกำลังเริ่มเฉาแล้วค่ะ เฉา คุณยายจะพาเดินชม เสียงนก เก็บดอกไม้ไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ ไปค่ะ เดินกับคุณยายค่ะ คุณยายพาเดิน ตอนเช้าเช้า ข้างทางค่ะ ไปกันค่ะ เก็บภาพข้างทางให้ดูนะคะวันนี้ โซนนี้จะเป็นโซนดอกไม้ค่ะ เดินออกกำลังกายตอนออกกำลังกายตอนเช้าเช้า ก็เก็บภาพดอกไม้ไปข้างทางไปค่ะ ไปกันค่ะ ฝั่งนี้ ก็จะเป็นดอกไม้ค่ะ ดอกกระเจียวกำลังเฉา ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไปกันค่ะ ข้างทางสวยๆนะคะ ไปกับคุณยาย เดินแล้วไม่เหนื่อยนะคะ ถ้ามีดอกไม้ ภาพบรรยากาศ ข้างหลังคุณยาย ดูค่ะ ดอกไม้สวยมาก ล้อมรอบ เนี่ย ฝั่งนี้ก็ดอกไม้ อันนี้จะเป็นต้นไม้แล้ว เก็บภาพไปเรื่อยๆนะคะ กล้องก็จะสั่นนิดนึง นี่ค่ะ วันนี้ที่สวนหลวงนะคะ สวนหลวงค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคลอง คลองน้ำ ไปค่ะ ไป ดูอีก ไปค่ะ ส่วนนี้ก็สวยนะคะ ส่วนนี้ โซนนี้ก็สวยค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ ข้างทางที่คุณยายเดิน นู่น โซนนี้ก็จะมาเจอดอกกระเจียวอีกนะคะ ถ้ามาโซนดอกไม้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ภาพบรรยากาศค่ะ สวยนะคะ คุณยายดืเอยืนนั่นนะคะ ยืนตรงเนี้ย ยืนตรงเนี้ย ฝั่งนี้ก็จะเป็น ดอกไม้สีเหลือง ไปค่ะ เดินกันต่อ จะยาวนะคะ นู้น ทางนู้น ตรงนู้นนะนู่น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  จะเป็นล็อก ล็อกนี้ โซนดอกกระเจียวที่คุณยายผ่านมา จะเป็นสองล็อกแล้วนะคะ ใกล้จะหมดแล้ว ดอกกระเจียวนะคะ จะหมดแล้ว โอ้โห ดูนกสองตัวนั่น นกสองตัวที่มันเล่นกันนะคะ เนี่ย เนี่ย น่ารัก น่ารักนะ มาเที่ยวก่อนคุณยายก็เห็น นกสองตัว นกสองตัวนี่ค่ะ ดู เขาไม่ไปไหนเขาจะอยู่แต่ตรงนี้ เก็บภาพสวยๆให้ดูนะคะ วันนี้สดชื่นสดชื่นค่ะ ชมไปกับคุณยายจ้ะ สดชื่นบรรยากาศดีมากเสียงนก ค่ะ คุณยายก็จะเก็บภาพไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ โอเคค่ะ เนี่ยคุณยายเดินมาตามถนนนี้ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ย เดี๋ยวคุณยายก็จะเดินต่อไป กดติดตามให้ด้วยนะคะ คุณยายกับหลานๆจ้า กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ โอเคค่ะ